สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อิงก็จะมาตอบคำถามนะคะ หลังจากที่วันก่อนอ่ะอิงได้ลง story ไอ จี ไปรูปหนึ่งนะคะ แล้วก็เกิดประเด็นที่เพื่อนอ่ะ inbox มาถามกันเยอะมากว่าเฮ้ยทำอะไรผิวอิงถึงได้ใสขึ้นได้ขนาดนี้ ทุกคนอาจจะแบบว่านี่ใสแล้วหรือเปล่าหรือยังไง เดี๋ยวอิงจะขึ้นรูปนี่รูปตอนอดีตให้ดูนะคะ ขึ้นตรงไหนดี ติ้ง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 ตรงนี้นะคะ นี่คือรูป สมัยตอนที่อิงยังเป็นเด็กนะคะ แต่ก็ไม่เด็กมากหรอกตอนนั้นก็วัยรุ่นแล้วนี่แหละแต่คือนี่ วันนี้นะคะอิงก็มี ห้า วิธีนะคะ ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ทำตามกันแบบง่ายๆ และปลอดภัยเพื่อผิวที่กระจ่างใสของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปเลย
มาที่เคล็ดลับข้อแรกของอิงเลยนะคะ คือทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวันค่ะ ไม่ว่าเราจะออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่าจะนั่งทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ต้องทาทุกวันนะคะ เพราะว่าการที่เรานั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นประจำเนี่ย แสงจากหน้าจอคอมก็จะทำร้ายผิวเราได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือว่าออกไปข้างนอกเนี่ย อย่าลืมทาครีมกันแดดกันทุกวันนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองของอิงนะคะ คือพักผ่อนให้เพียงพอค่ะทุกคน นอนวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างน้อยเลยนะคะ
เพราะว่าการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยจะทำให้การทำงานของระบบในร่างกายของเราเนี่ยทำได้อย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยมีความกระจ่างใสด้วย ไม่แก่ไวด้วยค่ะ
เคล็ดลับข้อที่สามของอิงนะคะ คือสครับผิวสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ สิ่งที่จะใช้สครับผิวนะคะ ก็จะเป็นแบบสมุนไพรเลย ก็คือพวกนักมะขามเปียกนะคะ หรือว่าจะเป็นขมิ้น หรือใครที่มีสูตรสครับผิวเป็นของตัวเองก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ
สครับสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นนะคะ อย่าทำทุกวันนะ จะทำให้ผิวเราเนี่ยบางจนเกินไป แล้วเขาจะไวต่อแดด และจะทำให้เราคล้ำขึ้นด้วยนะคะ
เคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ ดื่มน้ำวันละแปดแก้วค่ะ น้ำติดตัวไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ หยิบขึ้นมาจิบบ่อยๆนะคะ จิบบ่อยๆทั้งวันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ขาดน้ำนะคะ แล้วผิวเราก็จะแบบว่าชุ่มชื้นด้วยค่ะ ทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ดื่มไปเลยค่ะวันละแปดแก้วให้เป็นอย่างน้อยเลย นี่พกไปด้วยทุกที่ค่ะ ดื่มไปเลยค่ะ สดชื่นด้วย เย้ แล้วก็มาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายของอิงนะคะ ใช้ครีมบำรุงที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสค่ะ นี่คือตัวที่อิงเลือกนะคะ เป็น ATOMY Spot Out ค่ะ ประกอบไปด้วย สอง ตัวด้วยกันเลยนะคะ มีทั้ง Essence แล้วก็ครีมค่ะ นี่ตัวแรกที่อิงจะใช้นะคะ ก็คือเป็น Essence ค่ะ นี่เป็นเนื้อครีมสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ซึมซาบไวมาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้ตัวนี้ในตอนเช้านะคะ อิงขอย้ำว่าให้ทุกคนทาครีมกันแดดหนักๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวช่วยในการรักษาจุดด่างดำนะคะ รอยด่างดำบนใบหน้า แล้วก็ผิวหน้าที่หมองคล้ำเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าเราทาในตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีความไวต่อแดดนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องทาครีมกันแดดเยอะๆเลยนะคะ
แล้วก็นี่ตัวนี้นะคะเป็นครีมค่ะ เป็น ATOMY Spot Out Cream ค่ะ นี่ใช้คู่กันไปเลย ครีมซึมซาบไวเช่นกันนะคะ มีความมีความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะคะ ส่วนตัวอิงนะคะ อิงจะทาแค่ตอนก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ผิวอิงค่อนข้างไวต่อแดดอยู่แล้วแล้วอิงจะทาแค่ตอนก่อนนอนเท่านั้นนะคะ นี่ตอนทาเราเว้นรอบดวงตาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าดวงตาเนี่ยมีความเซนซิทีฟนิดนึง ใช้เป็นประจำหน้ากระจ่างใสแน่นอนค่ะ
เย้ จบไปแล้วนะคะกับ ห้า วิธีบำรุงผิวของอิงนะคะ ที่ทำให้ผิวกระจ่างใสเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอแค่ทุกคนนะคะ มีวินัยนะคะทำเป็นประจำนะคะ เราก็จะได้ผิวที่กระจ่างใสแบบปลอดภัย ไม่มีสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเราด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลย เดี๋ยวอิงจะแปะลิงก์ไว้ตรงแคปชั่นนะคะ หรือว่าอาจจะตรงคอมเมนต์ฝากทุกคนดูด้วยนะคะอ๋อยังลืมบอกไปอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เดี๋ยวอิงจะมีอีเวนต์นะคะ แจกของรางวัลนะคะ สามารถอ่านกติกาได้ตามนี้เลย อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าอิงจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาแนะนำอีกฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요.